โทษทีครับ
มงคลแก้ว
เป็นไงบ้างครับโอ้โห ครบยกเรามั่นใจไหมครับ
ก็มั่นใจครับเดินทุกยก
อืม ในในในส่วนตัวนี่ครบ เกมการชกที่ผ่านมาเราเราคิดว่าเราเป็นคนเดิน ว่าไง
เราเดินมาของเขาไม่เสียครับไม่เสียเปรียบอะไรเลยผมเขา ไงก็ได้
แต่วันนี้กรรมการไม่เห็นด้วยได้ไหมมีอาชีพ
เสียครับมีเสียด้วย
แก้มือ
ครับ
อีกภาคได้ไหม
ถ้ามีก็ขอน้ำหนักน้อยกว่านี้ครับ
น้ำหนักน้อยกว่านี้
ครับ
เออวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
น้ำหนักไหนเดียเนาะ
ก็ทางคืนก็ร้อยสามสิบสามสองผมทำได้ครับ
ร้อยสามสิบสามสิบสองอ่า
เพราะไฟนี้ผมไม่ได้ทำเลยน้ำหนักปล่อยปล่อยมาเลย
อ่าก็ปล่อยปล่อยมาก็มาลดเยอะก็ไม่เป็นไร
ครับผม
วันนี้โดยรวมพอใจไหมต้องมีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็พอใจครับก็หยุดนานด้วยหยุด ก็ซ้อมแบบซ้อมมานานด้วยครับร่างกาย
หลังจากนี้ได้ขยับร่างกายไฟหนึ่งแล้วคิดว่าไฟหน้าน่าจะมีการแก้มือ
ก็ไฟหน้าต้องดีกว่าแบบนี้ครับ ก็ฝากขอโทษ หมายด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานของหมายก็ทีมงานทีมเอ็มยิมนะครับ ก็ฝากขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจผมต่อไปนะครับ ครับผม
วันนี้เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมมงคลแก้วเดี๋ยวไปดูผู้ชนะบ้างครับทางด้านฝนพันล้าน ไปดู สวัสดีครับฝนพันล้าน
ล้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้มันดูเบียดเลยนะ
โอ้ เราใจหายแวบ
อืมครบยกตอนนั้นนี่เรารู้สึกไง
ก็สี่ยกเรียกว่าผ่านแล้วครับแต่ว่ายกห้าเรามา
มอง
เสียลูกอ่อนแอนไปหน่อยแต่ว่าเราก็โต้ได้ลูกโต้มาครับ
อืมแต่เมื่อกี้เขาก็บอกว่าสี่ยกเขาก็เดินจับนายตีเดินเป็นตัวเดินตลอดเขาก็
แต่ว่าลูกลูกชัดเราได้ลูกชัดเจนนะครับ
อืมมีโอกาสอยากแก้เขาขออยากแก้มือ
ร้อยสามสองไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
คือร้อยสามห้าผมก็ไม่ไหว
อายุเราเยอะด้วยนะ
อืม
ไม่ไหวครับลดเยอะ
อายุเราเยอะด้วย
อืม
เพราะว่า ร้อยสามห้าผมก็ยังไม่ได้แล้วนะ
อืม
แต่ว่าเรารับปากเขาไปแล้วครับก็เลยแล้วอีกอย่างต่อยดึกก็เลย
โด อืม
เลยพอได้
โดย โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับ พอใจผลงานในระดับหนึ่งเพราะว่าเรา จะเรียกได้ว่าไม่ฟื้นก็ได้เพราะว่า กลางคืนก็เสียงผับอยู่รอบรอบที่พักเลย
อ๋อนอนไม่หลับ
ไม่ได้นอนเลย
อืมวันนี้กลับมาในรอบกี่เดือนครับร่างกายประเมินเป็นไง
สามสามสี่เดือน
ร้อยสามห้าหรือว่ามันบีบไป
บีบครับไม่ไหว
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราเลย
อ๋อไฟหน้าก็น่าจะ บอกลูกพี่ขอสักร้อยสามเจ็ดสามแปดแล้วก็ไม่ไม่ไหวครับ
สามเจ็ดแปดถือว่ากระดูกการผ่านมวยเราก็เบอร์ต้นเหมือนกันนะสู้ได้หมดนะครับ
แต่ว่าเราไม่ไม่อยากลดเยอะมัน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 จะเป็นปัญหาตอนชกแล้วมันจะไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลย
มี อืม อืมแล้วมีโอกาสอยากจะชกกับใครไหมน้ำหนักร้อยสามเจ็ดสามแปด
ก็
ในอดีตที่ผ่านมาเคยแพ้แบบคาใจหรือว่าอยากพิสูจน์ตัวเองกับใครแบบ
ไม่มีครับ ส่วนมากก็ เขาไปไกลแล้ว
อืม
เรากระดูกมวยเราไม่เสียเปรียบแต่ว่า ไอ้ฟอร์มอะไรเราเราไม่ถึงเขาครับ
อืม อืม
ก็ขอแค่มีรายการต่อยบ่อยๆก็พอครับ
คือขอให้ได้ชกทุกเดือนมีร่างกายทุกเดือนร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาไฟนี้
ครับผม ตอนนี้ถ้าถ้าเป็นไฟนี้ประมาณเก้าสิบครับเพราะว่าลดเยอะ
อืม
ยอมรับว่าลดเยอะ
ไฟหน้านะ
ว่าก่อนก่อนชกก็บอกลูกพี่ว่าผมผมลดเยอะ
ไฟต์หน้าน่าจะปล่อยไปกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
วันนี้ก็ทำทำสำเร็จแล้ว
ร้อยสามเจ็ด
พี เค สองสองสองศูนย์แล้ว
สองศูนย์แล้วครับวันนี้ก็
เหลือ
ขอสักห้าศูนย์ครับ
อืมอยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เรานี้หน่อยครับน้อง
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับ พี เค แล้วก็แฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับที่เป็นกำลังใจให้วันนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะครับก็ติดตาม พี เค อีกสามคนครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับผมครับผลพลังครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย